พอดีบ่ แม่นบ
โอเค
่ สวยไหม ดีไหม
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันขน้อยสิกินคั่วมี่ได้พ่อแม่พี่น้องเมียนี่สิกินคั่วซี้น
น้อยกินเขาวก็ว่าแน่ เด้ขัวฉีนข่อยว่าหลายใส่กระเป๋อเลยพี่น้องกินบ่เบิดก็ได้อัดไว้คือเก่า เพราะว่าขน้อย บ่ได้กินอันนั้น
พริกใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวก่อนเอาก็ได้สบายดีเนาะ
อืม ก็สบายดีนะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้นะ มีแต่แจ่วแจ่วนี่กับบักเขือเดี๋ยวบ่บ่ได้ปลาได้พี่น้องแนวมัก บักเขือนี่ก็มัก มักกินแต่น้อยล่ะ
แซ่บคือกัน แต่มื้อนี้ขน้อยกินคั่วเส้นมื้อนี้คั่วหมี่
แซ่บกินกับกับแจ่ว ขัวมือไทใต้ ขัวมีไทใต้นะฮะนะ ไทใต้ใจดี ไปมาแล้ว
คนใต้พี่น้องหลาย
นายได้เข้าใจดีเลย
อืม
ไปเบาน้ำให้ดีเพิด
คนเฒ่าคนแก่เว้าม่วนเด้คนทางใต้เนี่ยเว้าม่วน
ด่ากับม่วนเนี่ย
อืม คนทางเหนือเนี่ยเว้าบ่ม่วนคือขน้อยเนี่ย
บิดาเขาลา
เว้าจกๆๆไป <laughs> อืม
บิดาเขาลาให้มวนคนแต่ตาย
อืม แต่ใจดีพ่อแม่พี่น้องบ่ขี้ถี่ขี้ตัง
ขนาดเบาหยอก
กินกินเว้าถึก กินถึกใจก็แฮ่งเจ๊ก
ไผใดมันก็บ่ดีเนาะคันเป็นน้ำคน
กินเว้าถึกใจกินบ่เบิดจักเทื่อ
คนเฮาใจดีมันบาง แต่ละพื้นที่ก็เป็นคือกันเบิดหั้นแหละผู้ดีผู้บ่ดีเนาะ
อืมก็คือกันล่ะพ่อแม่พี่น้องก็เว้าไปซื่อๆเนาะ
ถ้าใจเนี่ยพี่น้องหลายแม่น
อืม
เพื่อกับพี่น้องเบิด เพราะว่าเขาเจ้ามัก มีพรรคมีพวกหลาย มีหมู่มีคู่
อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้องคั่วหมี่
อันนี้ขัวบ้านผัวบ่มัก ขนาดมัก
เฒ่าแก่มากินกันอยากเลือกแน่เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ข้าวยังน้อยยังหนุ่มกินยังก็ได้เบิดแซ่บเบิด แต่ยังโอ้ย
อืมเป็นเบาหวานบ่ล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> ยอมหับ <laughs> เฮ้ยก็จับดีๆนะนู่เฮ้ย
โอ้ย โทษพี่น้องตึกเสือตึกแพ้บ่ได้
บอกเอาเอี้ยงมาใส่
<laughs>
<laughs> ต้องซื้อเอี้ยงมาใส่ อืมหมูกริบนี่ก็ ค่อยซื้อมากินนะ
มันแพง สองดอลปลาย กินได้ก็บ่ได้
กินกับข้าวมันมันแซ่บ
อืม
กินกับเผือกก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
กับก้อยกับลาบกับมะฮุ่ง
อืม มื้อนี้เย็นๆหน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีแดดอยู่
อืม
มันชุกกว่าชะโนดลงอีก
อืม
ทุกเช้านี่ละ
ลงก็สิบ่หลายดอก มันตกห่างๆมันบ่หลาย
โอ้โหแล้วทุกเช้าลง ทุกๆวันเสาร์
ตกๆก็เปื่อยเบิดเด้
เพื่อบ่ได้ตกมื้อมื้อเช้าแล้วนะ เช้านี้ก็ได้
ไปต่างเมืองมา ดึกๆลุกมาส่องเมืองขาวเบิดบัด
แต่เว้นๆมันแดดแจ้นอยู่ขนาดนั้นลงคลิปไปเห็นบ่
อืม
บ่เดึกๆมาแบบเป็นสนุกขาวจ้านอยู่เอาแหละ เมื่ออะไรวะ แต่เว้นขนาดลงอัน มาแต่พออันเมืองต่างเมืองอะ รวดแดดช่องตาเลยว่าตื่นนะถ่ายกล่องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนป่ะ บัดหกเจ็ดโมงเพราะว่าสนุกขาวจานอยู่มันเอาละ บ่ได้เรื่องเลย อากาศก็เลย
ปีนี้ยังบ่หลายดอกเซโนพ่อแม่พี่น้อง
บ่หลายหักหลายเทื่อตกดอก
อืม เพราะว่าฝนตกหลาย
ຊີ້ນຮ້ອຍງົວ ເອີ ຮ້ອຍໝູ ເພິ່ນບໍ່ມັກ ບໍ່ມີນ້ຳມັນເອົາອອກເບິດດອກ ສັນມັນ ນ້ອຍມັກຢູ່
อืมกินเบิดหมกเพชรสองหน่วยสามหน่วย มันเข้ากันนะ
อืม
กล้วยทุกก็คือตอนนี้
จำไปทั้งทุกนั้น
พวกงวดครับ
หนึ่งมากล้วย ไปกินการมือ
มาตรการลืมไปซื้อหมกกล้วยเนาะ
มันเป็นหยัง กินกล้วยทุกวันทุกวันได้ก็เบื่อกล้วยนะ
กล้วยเขาเอามาขายป๊าดพ่อแม่พี่น้องเบิดเบิด ตลาดใดก็เบิด คนดำเขามักกินนะ
หารอซื้อกล้วย
อืม
ตลาดบะหม่าเขาเอามาจะตักไว้หลาย นะ
อืม
ตลาดน้อยนี่บ่จะตักดอกเขาเอามาแต่พอขาย
ตลาดสี่หาตลาดเบิด
ตลาดน้อยเด้
อืม ตลาดโรมาบ่ค่อยขาดปานใดหรอกอืม
ก็เอามาสตักไว้หลายอันนี้เป็นร้านรถรับรถทัวร์
แม่นมาแต่เม็กซิโกบ่
จ้ะอืม ฮาวายเด้
อืม เม็กซิโกฮาวายเขามักปลูก
มีโอกาสก็อยากไปอยู่ฮาวาย มีหมู่อยู่ค่ะ ไปดูน้ำหมู่
เนี่ยว่าผ่านคลิปนี่เด้
เขาบ่เบิ่งแล้วอยู่ไปฮู้
<coughs> ก็เขาเบิ่งนะ
อือเขาบ่ได้ติดตามเรา คือเราบ่ได้ติดตามคนอื่นน่ะ บ่ได้ติดตามมันก็จั่งเขา บ่ได้ติดตามกันมันก็บ่ฮู้ บ่ เอฟ ซี ต้องแม่น เอ็ม ซี มันจั่งมา เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟจู <laughs> เอฟจีตัวยงคืออันนิวยอร์กกับนางนี่นะตัวยงนะขอมุกขอบใจเด้อหมู่คู่เพื่อนพ้องลูกหลาน เอฟ ซี ตัวยงนะฮะทุกคลิปทุกคลิปได้ก็กดได้ก็อันนั้นแช่ฮะขอขอบมุกขอบใจนะพี่น้องเอ้ย
นั่งก็นั่งเมลี่
แม่มีอังอังโก
อืมพวกเราห้องอังโกน
เขาก็จะเป็นลูกจำหน้าเขานะ
อืมก็เบิ่งคลิปเฮา
จำดุง เป็นดุงเป็นอังโกเป็นแอนนะประมาณนั้นเครือซื้อมาตั้งหลายดอนมันชิปดอนเพื่อกินสิเบิดดอก
ต้องมาซื้อเลยสิบบ่
เป็นเบิดนะบอกเกี่ยวนะห่านแม่นี่มะเขืองามดีเนาะห่านตัวนั้นห่านเครือหน่อยเอาเราบอกมันน้อยนะบะเขืออย่างเขาบ่เคยเห็นนั่น
มะเขือมะเขือเปราะแบบ
บ่ฮู้ขายคือว่าเครือคืนค่ะผลยาวๆเอาละบ่เอามะเขือขาวก็คือกันมะเขืออันกันคันมันคืนๆนะบ่เอาเฮาบ่มัก
อืม
มักเขืออันนี้มากินมันคืนนะบ่อยากน่ะบ่มักมะเขือคืนบ่มักนะแกงขมคือกันกินจบกินน้อยๆได้กินหลายบ่ได้พิษผู้ใดเป็นเลือดจางบ่ต้องกินหลายเด้อ
มีมีขน้อยเออขน้อยกินได้
มันเลือดหลายนี่กินหลายอะ
อืม ขมเท่าใดแฮ่งกินหลายแฮ่งดี
ปีนี้เก็บไปทงบักใหญ่หนึ่ง ກິນໄດ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ ກິນໜ່ວຍໜຶ່ງกับสองหน่วยหนึ่งนะ
อืม
เลือดลงข่อยนะ
ความดันรุด
อืม
ตั้งสูงรุดภาษาลาว
กินบ่ได้ก็ได้ปลูกอยู่ค่ะกันบ่ได้กินน่ะกินลำหน่วยสองหน่วย รุดไว้ๆพี่น้อง ว่าปลูกคือบ่กินเนาะกินบ่ได้แน่น่ะ
ตั้งตั้งสูงรุดต้องกินอาหารใส่ต้องกินแนวหวานใส่
มันมีมีวิธีแกะของมันอยู่เนี่ย ขนาดอิ่มนะ สีนี่กลัว กลัวจะสีนี่แซ่บบ่ค่อยคัก มันยังแน่นเนาะ
อืม คั่วใส่สามชั้น
กินเลย มากขัวผัดบ่แซ่บ
ข้าน้อยบ่มักปานใดเด้อซี้นลอยมันมันยากมันแข็ง
สินดักโก้แซ่บ
อืม เอามาขายก็แพงๆเลย
อัพด็อกเตอร์ก็แซ่บ
อืม คอมพิวเตอร์แซ่บ
มันมีเอ็นมีหยังแซ่บ อักเบนเขาขายอยู่นี่เนาะ
อืม
อยากกินอยู่ แพงไหนฮะ เปล่าหนึ่งบ่แม่น
อืม เป็ดเบิดสามหน่วยพ่อแม่พี่น้อง
กินหลายเด้อขี้ได้ขี้ดวงเด้อ
อืม
ขี้ดวงขี้ได้ขี้ได้ขี้ดวง เอาขอบใจเพิ่น
อืม ยำคำนี้เบิดก็มาเหอะ
ขับหนังคันนี้เพิ่น เขาซ้อมติดแต่ว่าได้มาคืออีกตัวหนึ่ง
ทุกเคยที่เดียวมึงเลย
ตัวนี้เขาห่อนตัวนี้เขาเย็น อืม ไปวันบ่ายเขาเย็น นี่เขาเย็น ตอนนี้มีซองติบไปตัวนึงเขาเย็นตัวนึงเขาห่อน อุ่นกินก็อยากอุ่นกินเขาห่อนเขาเย็นนี่นะ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเพราะว่าบ่อยากกินหลายหลายเพราะว่าก็มีแต่นึ่งข้าวให้กินอยู่
กินข้าวกินข้าวกูมื้อโว้ย เปลี่ยนอาหารก่อนมื้อนี้ว่าบ่บ่คิดอยาก
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
อ่ะโอเคเด้อญาติพี่น้องติดตามขอขอบมกขอบใจ ญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งนิวยอร์กและก็นางแมรี่ ขอขอบมกขอบใจเด้อลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคน
ทุกคู่ทุกคน
เอฟ ซี ทางประเทศนอกประเทศเนาะทั่วมุมโลกแหละพ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญ
ไก่อยู่ไกลนะใช่ไหม
อยู่นำกันไปนานๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะโอเคบ๊ายบาย
บายดีพี่น้องบาย